Show me your moves.
Wait what ภาษาความไม่หมุนเผื่อเจอ Twisted Fate รอลิส2ด้วยว่ะ โอ้โห โอ้โห เกมระเบิด ไวมันจะเก่งเกมโบเฮ้ยเราอย่าหมิ่นดิมันไม่มีของมันเลยอ่อน นี่ไง เก่งยังอันนี้เก่งยัง โอ้ my god อีกรอบนึงมาให้ผมเล่นอีกรอบขอร้องให้ผมอีกรอบเถอะ ไม่นะอย่าเล่นอีกรอบไม่ มันไม่ให้โอกาสผมอีกครั้งเลยนึกว่าจะได้โอกาสครั้งที่สองเสียใจวะ ให้โอกาสอีกครั้งก็ไม่ได้เกม โกรธแหละ เกมให้โอกาสแค่ครั้งเดียว กดโกรธกดโกรธเลย นอนฮีโร่32ไม่แย่ mage armor medic ไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นสเต็ปอ่ะ ผมหมิ่นสเต็ปจัดๆเลยฮีโร่เมนสเต็ปไม่เก่งอ่ะ ถ้า8มาจะมี auto กี่บ้านน่าจะเยอะนะแต่ผมอยากเล่น Enforcer เกมเนี้ยผมอยากลอง Enforce
Time ain't stopping, so you better not either. Go, go, go!
นอกต่อไปมันจะแจกอีกชิ้นเหรอจริงไปทีมตำรวจดีกว่า เชจะหมิ่นเนี่ยอย่าหมิ่น 8N เหรอโทษทีครับโทษทีไม่หมิ่นครับไม่หมิ่นไม่หมิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูไงเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักตาเปิดโอกาสอีกสักครั้ง Enforce หมุนหาเคสไหวอยู่ปะใช่แล้ว แต่เห็นเขาบอกว่ามีหลักการนี่ไว Twisted Fate อะ ไว Twisted Fate fast 9อะเขาอยาก test หลักการนี้มานานละว่ามันเป็นยังไง อยากจะรู้มากๆจ้า หลักการว่าอะไรครับหลักการว่าเอาของ fighter ให้ไว เอาของเคทเธอรีนให้ Twisted Fate ซึ่ง Twisted Fate เป็นของ support ก็ได้ แล้วก็ขึ้น9แล้วบอกมาเล่น6 Enforce ได้ด้วยเขาบอกมันไม่ต้องเล่น8 Enforce อะบอกไม่ต้องมีตามันก็ playable นั่นคือสิ่งที่ผมเรียนรู้มา แต่ผมไม่รู้ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเพราะประสบการณ์การเล่น Enforcer ผมยังไม่เคย top 4เลยตั้งแต่เล่นมาจนถึงปัจจุบัน วัด4ทุกเกม0 top 4แฮนโนล่าเล่นไร น่าจะเคทารีแหละน้องโม แต่ว่าอาจจะเอาไปหมุนหา4บาท5บาท3ดาว something เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ไม่เจอเคสตอนที2นี่เลยใช่ครับ คือเขาบอกว่าเราสามารถเล่นโดยไม่ต้องมีเคสไม่ต้องมีเคสได้ครับ แบบไม่ต้องใช้เคสทารีนก็สามารถแบกเราขึ้นเวล9ได้แล้วก็ไปเล่นเคส2ได้ที่เวล8ในการใช้ไว หมิ่นมากครับตัวชมพูหมิ่น มีคาถาโลไว้ฮิตไหมครับช่วงนี้โลไม่ฮิตหวังพึ่งสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่น่ามีครับผม มีแต่คาถาปิดตาแล้วก็ปงอะชีวิตว่าโลไม่ฮิตอีกแล้วหรอว่า ไปทำบุญซะหน่อยดีไหมนะอะไรเงี้ยมีแต่แบบเนี้ยครับได้ไหม ถ้าคาถาวันนี้น่าจะได้อยู่นะ ทำสี่ตำรวจเลยเหรอ เดี๋ยวกันนะ เออว่ะลืมไม่เป็นไรมั้งผมว่าบอร์ดนี้น่าจะเก่งกว่าปะ เอาบอร์ดนี้ไปก่อนเอาบอร์ดนี้ไปก่อน โอ้ราคาเกรดเลนนี่2เลยวะ แต่ว่าขังตัว ถ้าเจอบอร์ดแมดดี้ก็จะโดนสิงปืนไวใครยิงก่อนชนะ ขึ้นอยู่กับโพป่ะผมว่ามันโพแทงให้มันรับแมดดี้ได้นะเว้ยจริงๆแล้วแบบมันมีวิธีโพอยู่ แต่ผมว่าใน TFT แมดดี้ไม่ได้เก่งเหมือนในโกลเด้นนะโกลเด้นแมดดี้มันเก่ง
Show me your moves.
Wait what ขาดสเต็ปอะ ภาษาความไม่หมุน เผื่อเจอทวิตเฟส รอลิส2ด้วยวะ โอ้โห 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 เกมระเบิดสรุปในตานี้สักพักหนึ่งแตก โอ้ my god นาโหลดมาแบบครบทีม ผมรอ item ได้ไหมวะ ผมไม่สแลมเลยได้ปะ ผมไม่อยากได้หอด ผมไม่อยากได้คิวเดตผมอยากได้อย่างอื่น ผมอยากได้ BT IE อะไรเงี้ยได้ไหมอะหรือผมโลภเกิน ผมว่าผมหอดก็ได้ เอา win streak แล้วกัน เอา streak เอา streak เอา streak ยอมหอก็ได้ครับ เอา streak ดีกว่า ไม่คุ้ม เสีย streak ไป ขึ้น9ชิวรอจดสูตร Enforce ครับ ผมว่าเกมนี้ไม่น่าจดได้นะ เกมนี้มันดวงอะ เกมนี้มัน high roll อะ10ตำรวจโทไตเติลรายงานตัวเอ้ย ไม่เอาหรอกนะ Little Buddy อะ มุ่งสู่10 Enforcer ดีกว่าวะ ผมว่าอันนี้คำตอบมากกว่าวะขาด TF 1ตัว แล้วผม8 Enforce แบบไวจีที่เวล8ได้แบบทันทีเลยปะ ใช่ปะ มันจะมี1 2 3 4 5 6 แล้วก็ขาดทวิตเฟสทวิตเฟสมาปุ๊บ add Enforce Let's go ไปครับ มีใครเล่นเคมก็ GG เหรอ เออว่ะมีคนเล่นเคมเนี่ยห้องเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ถึงมันก็น่าจะไม่ผ่านว่าอ้าว นี่ไงมีคนเล่นเคมอยู่1คน ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า TFT เล่นง่ายจังครับ นิดนึงครับ นิดนึง เล่นง่ายครับ เล่นง่าย เดี๋ยว8 N พาเราขึ้น9แล้วก็ไปโลเวล9แทน แต่สู้ออโต้บอทไม่ได้อะ โอเค สู้ออโต้บอทไม่ได้ ออโต้บอทแม่งบ้าเกิน จดไม่ได้แล้ว อันนี้ปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้เยอะไปอ่ะ อันนี้ high roll จดไม่ได้นะ อันนี้ high roll เกิน โอ้ทวิตเฟส โอ้ โอ้คุณเห็นนั่นไหมนะ คือเห็นนี่ไหมนะ Twisted Fate นะเล่นง่ายแบบนี้ผมออมตังเข้าคอร์สเรียนนะครับ <laughs> โอ้โห ไม่ได้ดิเก็บเกาะไว้เพื่อมีตะหลิวไหม หมิ่นตำรวจโดนแมวอ้วกชกแน่ <laughs> น้องใจเย็นนะเอาเอคอนขึ้น10หรือเทมโปเก่งกว่า ขึ้น10ไม่ได้หรอกเดี๋ยว9ก็ต้อง roll แล้ว เผลอๆ8ก็ต้อง roll แต่8อาจจะไม่ roll เพราะว่าเรามีแผนเบนซ์เดี๋ยวมันก็น่าจะหมุนเอาไว2ให้เราได้แล้วก็ fast 9ไปเลย แต่มันขึ้น10ไม่ได้อยู่แล้วเงินมันไม่พอขึ้น10อยู่แล้ว คือเมื่อไหร่ item ผมมันจะได้อะไรดีๆวะห้องนี้ item น้อยมากเลย item โคตรน้อยอะ ไวมันจะเก่งกี่โมงเฮ้ยเราอย่าหมิ่นดิมันไม่มีของมันเลยอ่อน นี่ไง เก่งยังอันนี้เก่งยัง
This power may tip the scales.
อันนี้เก่งยัง <laughs> 352 ดาวแล้วใช่ด้วย <laughs> เกมอะไรอ่ะ อันนี้เก่งยังอันนี้เก่งยังแจกตะหลิวอีกหนึ่งเป่าจริงต้องมาแล้วปะตะหลิวอีกหนึ่งอัน ผมมาลาเชียบสวัสดีนะน้องชายอยู่จะอำนะ ใช่ TFT ที่รู้จักไหม ใช่แล้วล่ะ ใช่เกมที่รักหรือเปล่า ฮัลโหลครับไม่ใช่เกมที่รักหรือเปล่าครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับ โอ้ my god my god 10ตำรวจ 10ตำรวจพี่มาแล้วน้อง10ตำรวจมาแล้วไป10ตำรวจฟา10 let's go เพิ่มขนาดทีม เพิ่มขนาดทีม ไปเพิ่มขนาดทีมเพื่อน จบ นิดเดียวเพื่อนนี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ซอส overflow ไป
This unit's raring to go.
โคตรไฮโลเลยเกมบ้าอะไรวะนะ <laughs> ผมโคตรไฮโลเลย what the fuck ชอบเลย10เลเวลได้เพิ่มขนาดทีมแน่ๆไหนไปแอบส่องแป๊บไปแอบส่องก่อน เฮ้ยได้จริง Coronation <laughs> 3 ตาเหมือนกันด้วย <laughs> แล้วเขาได้จริงอะดิ เราจะโดน10เลเวลนวดก่อนถึง10ไหม นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกัน เรามากกว่าเลเวลอยู่แล้วขึ้น10ไหวใช่ หลังจากนี้คือเราต้องขึ้น10แล้วจ้า ขึ้น10ไหวเท่ากับ we good จะมี10เลเวลปะทะ10ตำรวจไหมคลิปเข้มๆหรอ10เลเวลไม่ไหวกับผมอยู่แล้วอะดิ ถ้าผมไปถึง10ตำรวจยังไงเขาแพ้วะผมยึดของมาก็ระเบิดแล้วอะ ก็เกมจบแล้ว ขออนุญาต IE ขอแอมเบสแบบแรงๆเบิ่มๆนี่ไงเออกอดแพ้อะไรครับทุกคนเออกอดแพ้ stun ไง หายไปแล้วอะ เออกอดแพ้สิ่งที่ชื่อว่า stun ยังไงนะ stun เดียวบอกเลยว่าไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น นี่ไงเราทวิต2ต่อ แล้วผมโลนิดเดียวพอผมไม่อยากเสียเงินเยอะ ผมเอา heavy hitter เลยใช่ไหมผมเอา heavy hitter เลยนะ โอ้
Wrecking crew.
จบแล้วมันจบแล้วล่ะขึ้นแล้ว10จบแล้วเกินไปบูเรโรมาเล่นได้ไหมครับสำหรับพี่มองว่ายังไงเล่นได้ครับผมเล่นไป9เกมก่อนแล้วเนี่ยตอนที่ไม่มีใครเล่นนะครับ ผม win rate 87% อ่ะผมแทบไม่แพ้ใครเลย win rate แบบบ้าจัดก่อนหน้านี้ เกี่ยวไหวก็เข้มอยู่นะ สูตร TFY ไฟฟ้า9ได้ผลจริงครับ <laughs> อันนี้เรียกสูตรดวงดีวะ อย่าใช้สูตร TFY ไฟฟ้า9ดีวะ What ตะหลิวอีกแล้วเลย ผมน่าทิ้งตะหลิวอันนี้วะ
Ante up! 5, 4, 3, 2, 1!
หยิบเกาะมา11ตำรวจพอแล้วครบแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้ว11ตำรวจเลยเหรอมันพอแล้วเอ้า แล้วเกมแพ้ไปแล้ว แพ้อะไรแพ้10เลเบลชัวร์ บอกตอนนี้เหลือ6 Automata 7 Experiment 10เลเบล <laughs> มันบ้าอะไรขนาดนี้วะเนี่ย คือเพกเกาะมันกากสุดในของชิมเมอร์แล้ว <laughs> มีแต่คนบูลลี่ แต่ผมก็ไม่เถียง ไม่โดน stun ไม่นะ ไม่เป็นไรผมถึงคีย์ผมก็จบเกมละ ช่องนี้หมิ่นเคทาลีนเท่าดีนะ พอดีว่าผมหมิ่นเคทาลีนนะดิเคทาลีนเนี่ยที่ผมไม่หมิ่นคือเคทาลีนใน Golden Spatula แล้วแหละ ปูที่ดีคือปูที่โดน stun ปูที่ดีคือปูที่โดน stun เรียบร้อย
Ante up! 4, 3, 2, 1!
ทำไมเอ็นฟอร์ผม8วะ ทำไมเอ็นฟอร์ผม8วะ โอเคแม่งหายละ
Not as shiny as gold, but silver's still pretty awesome.
เอาล่ะเอาล่ะขออนุญาตยึดของกลาง ผมขออนุญาตยึดของพวกคุณให้หมด โดนผมแล้วโดนผมเล่นแล้ว
They're committed to this route. Let's see where it takes them.
ไหนขอดูซิว่ามันเป็นยังไง
Brawling time!
คุณตำรวจขอยึดของของพวกคุณนะครับทั้งหมดเลยนี่ไงคุณโดนยึดของทั้งหมด ขอบคุณสำหรับ item นะครับผมของครับ คุณตำรวจยึดของกลางของพวกคุณแล้วนี่ไงหมดตัว เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณตำรวจให้ TikTok ให้ TikTok เฉย นึงนะ อ้าวเงินหมด เงินหมดแล้วอะ แอมเบสขายทิ้ง วอลวิกตำรวจไหมวอลวิกตำรวจเอาวอลวิกตำรวจไหม วอลวิกตำรวจวอลวิกตำรวจ
Shift their trajectory.
ทำไมวะวอลวิกตำรวจวะตำรวจอะไรวะขโมยของมาใช้เองเอ้าก็เรื่องปกติไม่หรอ ไม่ใช่เรื่องปกติเหรอวะ จริงๆน่าเลี้ยงไก่ไปก่อนแสดงว่าวันนี้กดตำรวจทั้งวันใช่ไหมครับไม่น่านะ วู้ฮู้ขโมยของของคุณน่ะคือของของผมของของผมคือของของผมเหมือนกัน นี่เลยผมว่าคำพูดนี้ใช้ได้เข้าเลย ของของคุณคือของของผมของผมคือของของผม อ่ะ